โอ้ยวันนี้นะจ๊ะ ฉันพามากินก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเลยจ้ะย่านนครปฐมจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวอยู่บนเรือนะจ๊ะ แล้วก็โอ้ยเขาบอกหมูเด้งเด็ดมากเลยจ้า แล้วเดี๋ยวพาไปนะจ๊ะว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวเจอกันจ้ะบาย และแล้วนะจ๊ะแล้วก็มาถึงวัดหอมเกร็ดจ้า ที่นี่จะมีอะไรดีๆนะอุ้ยนครปฐมเองจ้าไม่ไกลไม่ไกลเลย เนี่ยอุ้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 ยไกลไกลยังไงไกลยัง นี่ไงจ้า แล้วเราก็มาถึงนะจ้าที่นี่ อุ๊ยอุ๊ยร้านอะไรจ้าเนี่ยอยู่บน อุ้ยเรือ อุ้ย คุ้นๆนะจ๊ะ เราก็มาถึงร้านตับต้อแหละจ้า ข้ามฝั่งไปนิดเดียวจ้าที่นั่งเยอะเลย พอข้ามฟากมาถึงนะจ๊ะสิ่งแรกนะ อุ้ยฉันเห็นน้องปลานะจ๊ะตัวใหญ่ๆนั่นเลยอ้วนฉุเชียนะอุ้ยกินไม่ได้จ้าน่ารักจ้า ระหว่างรอนะจ๊ะแล้วก็แบบทำทานนิดหน่อยนะจ๊ะไปกดอาหารปลานะจ๊ะในตู้นะจ๊ะแล้วก็มาโปรยให้น้องปลาตัวใหญ่ๆอ้วนๆฉุๆนะจ๊ะกินเลยจ้ะเอาสองคำสามคำสี่คำไม่พอจ้าอ๋อโอ้ยอย่างกันจ้าโอ้ยอย่างกันจ้าโอ้ยโอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยโอ้ยนี่นี่เอาไปงำงำงำอร่อยมะ อร่อยอะสิโอ้ย เยอะไปหมดเลยจ้าพี่ลองมาดูนะจ๊ะน่ารักมากเลยน้องๆอ่ะ และแล้วก็ได้ละจ้า นี่เมนูฉันนะจ๊ะ สั่งเย็นตาโฟต้มยำนะจ๊ะแล้วก็หมูเด้งฉุๆเลยจ้า แล้วก็ เส้นบะหมี่นะจ๊ะต้มยำนะจ๊ะ40เหมือนกันจ้าเขาบอกว่าแน่นๆจุกๆไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอุ้ยถูกมากจ้าโอ้ บุญบาปก็ว่าไปดู ถ้วยก็ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเตอเลย แต่ดูดิ หาเส้นบะหมี่ไม่เจอเลย เจอแต่ไอ้เจ้าเด้งๆทั้งนั้นเลยโอ้ยไอ้ปลาเส้นนี่ก็ไม่ออกจริงๆจ้าฉันแงะอยู่ตั้งนานจ้าโอ้ยสีน้ำนะจ๊ะน่าทานมากเอาพูดจริงๆเลยนะคือกินจนแบบเบื่อเอางี้ดีกว่า40 บาทกินจนเบื่อพี่มันแน่นจุกไปหมดเลยแล้วฉันไม่รู้จะยัดหายังไงเลยยัดไหวในกระเพาะเนี่ยโอ้ยแล้วดู ฉันสั่งกลับบ้านแล้วนะจ๊ะพี่ว้ายน่ากิน แต่ signature เขาก็ต้องบนเรือเนี่ยละจ้า นั่งไป แล้วก็ทานหมดแล้วก็ได้เวลากลับนะจ๊ะแนะนำว่าต้องมานะจ๊ะร้านเนี้ยเฮียต้อจ้า ไอ้และแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ ฉันพูดเลยว่าฉันทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องนะจ๊ะ กับร้านเฮียต้อนะจ๊ะ หรือว่าตาต้อนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนั่นเอง จะบอกว่า signature เขาก็คือการ 20 บาท แต่ทำไมหมูเด้งมันเยอะอะไรขนาดนั้นโอ้ยเป็นฉันนะฉันเหนื่อย เหนื่อยมากกว่าได้กำไรจ้ะจริงๆ เพราะว่าโอ้โห มันเต็มชามเต็มอิ่มจริงๆ อยากบอกว่าใครที่แบบอยู่แถวๆย่านนั้นนะ หรือว่าคนกรุงเทพนะจ๊ะที่ไม่เคยไปแนะนำว่าอยากให้ไปลองจริง ฉันกินจนแบบเคี้ยวปวดกรามอะเอางี้ว่าหมูเด้งมันเยอะกัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีกอยู่นั่นน่ะ บรรยากาศดีจ้าน้ำใสปลานี่เยอะไปหมดเลย ยังไงต้องลองไปนะจ๊ะแล้วเจอกันนะจ๊ะกับ EP หน้าอย่าลืมติดตามนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะกับรู้สึกมาเข้าบ้านจ้า เหนื่อยร้อน ร้อนมากเลยเจอกันจ้า EP ถัดไปบาย